สวัสดีครับ ผม จ่าสิบเอก Krich Praditsamai นิสิตสาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมเงินเดือนของกรมการเงินทหารบก ซึ่ง วิดีทัศน์ชุดนี้นะครับเป็นการเกี่ยวกับการค้นคว้าและวิจัย เพื่อใช้จัดทำฝึกงานปฏิบัติงานโปรแกรมเงินเดือนของกรมการเงินทหารบก ซึ่งโปรแกรมเงินเดือนนี้ได้พัฒนามาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีคู่มือการใช้งานหรือว่าเป็นวิดีทัศน์การบรรยายต่างๆ ก็ ทั้งนี้ผมผู้ค้นคว้าวิจัย ก็อยากจะ ทำนะครับ เพื่อให้เก็บไว้เป็น คู่มือเพื่อศึกษาการทำงานของโปรแกรมเงินเดือน นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการทำงานก็มีตรงนี้นะครับ เพื่อพัฒนาสื่อวิดีทัศน์ประกอบการใช้งานโปรแกรมเงินเดือนของกรมการเงินทหารบกนะครับ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของผลการศึกษาและปฏิบัติตามขั้นตอนการใช้งานสื่อวิดีทัศน์การใช้โปรแกรมเงินเดือนนะครับ แล้วก็ศึกษาความพึงพอใจของนายสิบนักเรียนนักเรียนนายสิบเหล่าทหารการเงิน ในการใช้สื่อวิดีทัศน์การใช้โปรแกรมเงินเดือน นะครับ ก็ใช้ในโรงเรียนทหารการเงินนะครับ แล้วก็ประโยชน์นะครับที่จะคาดว่าจะได้รับจากการวิจัย อันนี้นะจากสื่อนี้ก็คือเพื่อใช้เป็นสื่อวิดีทัศน์และคู่มือในการปฏิบัติงานในด้านการเบิกจ่ายเงินเดือน โดยสามารถศึกษาขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมเงินเดือนได้ อย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมเงินเดือน สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาขั้นตอนการทำงาน ไปใช้ในการปฏิบัติงานด้านการเบิกจ่ายเงินเดือน แล้วก็ศึกษาและปฏิบัติตามสื่อวิดีทัศน์ได้ โดยสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานของโปรแกรมเงินเดือน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ติดตามกัน ขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมเงินเดือน โดยผมจะอธิบายขั้นตอนต่างๆ ซึ่งจะมีการติดตั้งโปรแกรมเงินเดือนนะครับ การติดตั้ง การบันทึกข้อมูลนะครับ การประมวลผลข้อมูล การรายงานผลข้อมูลนะครับ ก็การจัดทำแผ่นส่งธนาคาร นะครับ ก็ ท่านที่ ดู สื่อวิดีทัศน์ชุดนี้ก็สามารถจะแก้ไขปัญหาต่างๆ จาก การทำงานได้นะครับ คิดว่า เราคงจะ นำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เดี๋ยวติดตามชมเลยครับ ครับต่อไปก็เป็นการ ติดตั้งโปรแกรมเงินเดือนนะครับ ก็ ผมก็จะอธิบายขั้นตอนการติดตั้ง ในโปรแกรมเงินเดือนนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของกรมการเงินทหารบกนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ไอ เอ็น ดี อี พี ที ดอท คอม นะครับ ก็ findept ดอท คอม นะครับ เราเข้าไปนะฮะเราสามารถดาวน์โหลดได้ อันนี้ผมว่าดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็สามารถจะเป็นไฟล์ บี ดี อี นะครับ จะมีอยู่ห้า หก ห้าไฟล์ที่จำเป็นในการ ทำงานนะครับ ก็จะมี บี ดี อี นะครับ ซึ่งเราเมื่อเรา extract ไฟล์ไปแล้วนะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ บี ดี อี ขึ้นมา ขั้นแรกเราเราติดตั้ง บี ดี อี ก่อนนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ บี ดี อี ใน บี ดี อี นะฮะ อันแรกก็จะมีว่า list หนึ่ง ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็มีคำว่า setup คลิกเข้าไปเลยนะครับ ดับเบิลคลิก setup ก็รอสักครู่นะครับ ก็ผมขอแนะนำนะครับ โปรแกรมเงินเดือนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราก็ ถ้าเครื่องเพิ่มแรมดีๆนะเขาจะติดตั้งไว สำหรับอันนี้ผมใช้ แล้ว Windows เซเว่น อาจจะช้าบ้างนะครับ แล้วก็แรมอย่างน้อยนะครับ สองจิกนะครับ เพราะว่าโปรแกรมเงินเดือนเนี่ย ใช้บนระบบ สามสิบสอง บิตนะครับ เพราะฉะนั้นผมติดตั้งแค่ สามสิบสอง บิตเท่านั้นเอง ก็ใช้แค่แรมแค่สองจิกนะครับ ก็ไปที่ Setup นะฮะ เมื่อขึ้น Setup เราตอบ yes นะครับ คลิกเข้าไป รอสักครู่นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้ง เดี๋ยวผมขอ ยุบนี้ก่อนเลยแล้วลองสังเกตดูนะครับ จะมี ตอนนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ เป็นไปได้ ก็อย่างที่แนะนำไปก็ขอให้ ปัญหาคือว่าเรา ต้องรอโปรแกรมนะครับ เมื่อกด Setup แล้วนะครับ ก็จะขึ้นไฟล์ ต่างๆนะครับ ระหว่างรอเครื่องผมแนะนำนี่ด้วยกัน ถ้านะครับหน่วย หน่วยที่มีการใช้โปรแกรมเงินเดือนแล้วนะครับ สอบถามมานะครับ อย่าไปติดตั้งซ้ำนะครับ อาจจะมีปัญหาให้เราให้เงินเดือนหรือโปรแกรมเงินเดือนที่หายไปนะครับ ขอแนะนำ นะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็รอให้รัน เมื่อรันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป กดค่าต่างๆ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องต้องขออภัยจริงๆว่าเครื่องช้า นี่พอดี ก็ใช้โปรแกรม Camtasia นะครับ ก็มันทำงานอยู่สองส่วนก็คือส่วนโปรแกรมส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนการบันทึกภาพส่วนหนึ่ง มันอาจจะทำให้ช้านะครับ เครื่องอาจจะช้า ทำให้เสียเวลา ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมระหว่างนี้ติดตั้งเนี่ย เราก็อธิบาย ผมจะอธิบายไปเรื่อยๆ นะครับ เมื่อกี้ผมค้างไว้ตรงที่ว่าถ้าที่หน่วยมีการใช้โปรแกรมเงินเดือนแล้ว ไม่ควรติดตั้งซ้ำนะครับ เพราะว่าจะทำให้เป็นข้อมูลต่างๆหายนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ดูวิดีโอชุดนี้ถามที่หน่วยก่อนนะครับว่าที่หน่วยติดตั้งโปรแกรมแล้วหรือยัง ถ้าติดตั้งแล้วนะครับ เราไม่ควรติดตั้งซ้ำ เพราะฉะนั้นให้เราข้ามขั้นตอนติดการติดตั้งไปเลย ไปดูในการใช้งานนะครับ จะสะดวกกว่า แล้วผมก็จะอธิบายขั้นตอนการใช้งาน ซึ่งจะอธิบายอธิบายอย่างละเอียดนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะละเอียดพอสมควร ก็น่าจะใช้งานได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ และต่อหน่วยงานของกองทัพบกเป็นส่วนรวมนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเราทำผมมีเจตนาทำไว้เพื่อใช้งานอันนี้จนกว่าที่จะกองทัพบกจะเปลี่ยนนะครับพัฒนาระบบการเบิกจ่ายเงินเดือนเป็นส่วนอื่นต่อไปนะครับก็ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวก็รอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะติดตั้งต่อเนื่องไปนะครับครับหลังจากเริ่มติดตั้งนะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกที่ Setup เมื่อกี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอ Setup กด Next เลยครับ พิมพ์ชื่อบริษัทนะครับ ผมตั้งชื่อเครื่องผมชื่อเอมี่ผมก็พิมพ์ชื่อบริษัท อาร์ ที เอ แล้วกันนะครับ กด Next ครับ หลังจากนั้นกด Next ต่อไปนะครับ มันจะเป็นการติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้นะฮะอ่านไปก่อน ตอนนี้เราลองสังเกตนะครับ มี Program Files ตรงนี้จะไปติดตั้งที่ Program Files นะครับ เครื่องจะดำเนินการติดตั้งต่อนะครับ ตอนนี้ก็รัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาบ้างนะครับ เพราะว่าพอดีผมมีเปิดสองโปรแกรมนะครับ ก็เลยช้าบ้างนะครับ เครื่องก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็รอสักครู่จนกระทั่งถึงครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกถ้านะครับระหว่างเครื่องรอ นะครับ อันนี้เครื่องกำลังไปเรื่อยๆนะครับ หลังการติดตั้งแล้วก็กด finish นะครับแล้วก็จบการทำงานในการติดตั้งช่วงที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมครับไปที่ ดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะติดตั้งตัว runtime นะครับ มี runtime อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะทำอย่างเร็วที่สุดนะฮะก็ไปที่ runtime ดับเบิลคลิกที่ setup นะฮะ ตัวโปรแกรมก็จะวิ่งนะครับตัวติดตั้งอีกเหมือนกันกด setup ต่อ yes นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่รอสักครู่นะครับ เป็นลักษณะติดตั้งโปรแกรม ยุบไว้แล้วกัน มันค่อนข้างจะช้าถ้าเปิดโปรแกรมมากๆนะครับ นะครับพอมันขึ้น Borland Share นะครับก็จะขึ้นหน้าตา เป็นรูปแบบนี้นะครับ บี ดี อี Redistribute นะครับ เมื่อขึ้น Borland Database Engine นะครับก็คลิกกด Continue เพื่อติดตั้ง นะครับ เราเลือก Continue นะครับ แล้วก็ Install นะครับมันก็จะติดตั้ง นะครับสังเกตตัวเลขตรงนี้ฮะตัวขีดเนี่ยมันจะวิ่งจนกระทั่งครบร้อยนะครับมันก็จะลงไปติดตั้งในโปรแกรม ในเครื่องนะครับ ก็แนะนำนะครับก็เป็นเครื่อง สามสิบสอง บิตนะฮะ จะเร็วนะครับ หลังติดตั้งเสร็จก็กด exit ออกไป ตัวติดตั้งที่สองนะครับตัวติดตั้งที่สอง ก็จะมี นะครับ เมื่อกี้ที่สองแล้วอันนี้อันที่สามนะครับ เป็น ไอ ดี เอ พี ไอ นะครับ ดับเบิลคลิกที่ ไอ ดี เอ พี ไอ เหมือนกันครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ผมขอปิดอันนี้แล้วกันเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ปิดนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ ไอ ดี เอ พี ไอ เลยครับ กด unzip นะครับ สังเกตนะครับ C colon backslash ไอ ดี เอ พี ไอ กด unzip เสร็จแล้วครับติดตั้งอันนี้ง่าย จากนั้นนะครับผมปิดอันนี้ต่อจากนั้นไปที่ Fcenter สำหรับ Fcenter นะครับคลิกขวา นะครับคลิกขวา extract file นะครับ จะเอา Fcenter ไปแตกไฟล์ไว้ที่ไหน นะครับ เข้าไปใน Drive C นะครับ ผมเลือกตรงนี้แล้วกันสะดวกกว่า นะครับ เพื่อไม่แน่ไม่แน่ใจก็เราตั้ง ไปที่ไดรฟ์ C แล้วกันนะครับกดโอเค ครับไฟล์ก็จะไปแตกในไดรฟ์ C แล้ว นะครับ ตอนนี้ ไฟล์ต่างๆนะครับ สังเกตนะครับ ผมเปิดอีกอันแล้วกัน ไดรฟ์ C นะมาแล้วครับ Fcenter นะครับ ใน Fcenter นะครับ ก็จะมี โฟลเดอร์ Data นะครับ Data ก็จะมีไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน นะครับ สังเกตดูนะฮะ จากนั้นนะครับ ใน โฟลเดอร์ พี อาร์ จี เหมือนกันนะครับ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นส่วนโปรแกรม โปรแกรมที่ใช้นะครับ npay นะครับ ตัวนี้นะครับ npay จุด exe ครับ ทำคลิกคลิกขวาที่ตัวไฟล์นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ send to เป็น shortcut นะครับ create shortcut ขึ้นมาไว้ที่ desktop นะครับนะฮะมาแล้วครับ desktop ตัวนี้ นะฮะกลับไปดูนิดหนึ่ง ในตัวนี้นะฮะ repair ดี บี มีโฟลเดอร์นี้ อันนี้เป็นโปรแกรมสำคัญ เป็นตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายใน ตอนต่อไปนะครับ ก็ อันนี้หลังจากเสร็จสิ้นนะครับ เราขอทดลองดูก่อนนะครับว่า ครบสมบูรณ์ไหมนะฮะลองรันดู นะครับ npay นะครับ ที่เราทำ shortcut เมื่อกี้ดับเบิลคลิกเข้าไป หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะ เช่นนี้นะครับ ระบบงานเงินเดือนโดยกรมการเงินทหารบกนะครับ เวอร์ชันกบข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมี การบันทึกแก้ไขนะครับ การเริ่มต้นระบบนะครับ อันนี้ การบันทึกแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ในนี้ก็จะมีฐานเงินเดือน อยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เพราะบางที เครื่อง ทำงานซ้อนกัน เราปิดไปก่อนแล้วกันผม นะครับมาแล้ว นะครับเมื่อกี้ผมเปิดไปแล้วมี นะครับ ตรงนี้จะมีข้อมูลหลักข้อมูลหลักสองหนี้สินทบหนี้สินหน่วย เดี๋ยวตรงนี้รายละเอียดนี้เราจะเข้าไปอธิบายในขั้นตอนที่สองนะครับ นะครับสำรองข้อมูลนะครับ ก็จะมีการสำรองข้อมูล utility นะครับ ปรับแปลงข้อมูลตรงนี้เป็นตัวช่วยนะครับ การ ประมวลผลแล้วก็พิมพ์รายงาน ตรวจสอบหมายเลขธนาคารซ้ำยอดเงินในเทคส่งธนาคาร และการออกรายงานนะครับ มีประจำเดือนสรุปเปลี่ยนแปลงหนี้สิน หนึ่งหนี้สินสองนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายใน ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามนะครับในช่วงที่สองครับ